ตอนนี้นะคะอยากจะบอกเลยนะคะว่าเฟิร์นมีภาพน่ารักน่ารักนะคะ เกี่ยวกับควันหลงสงกรานต์นะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยซึ่งงานนี้นะคะอยากจะบอกว่ามีน้องเปานำทีมด้วยอ่า
อ่า อ่าส่วนจะไปทำอะไรฮะไปดูพร้อมกันเลยแฟนเก็บจ้า
ค่ะ
แฟนเก็บ
เทศกาลปีใหม่ไทยผ่านพ้นไปควันหลงก็อบอวลเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำชื่นใจ ดังนั้นแฟนเก็บก็ไม่พลาดทำหน้าที่ซอกแซกจอกแจ๊กตามเก็บเบื้องหลังการรดน้ำดำหัวสวัสดีปีใหม่แบบไทยๆมาฝากกันค่ะ วันนี้สาวปาวลีและศิลปินแกรมมี่โกลด์ทั้งหลายตื่นเช้าบุกยึดเรื่องเราเช้านี้ เพื่อกระชับพื้นที่ของเฮียสอ พอเจอหน้ากันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตามบรรยากาศตอนเช้าอันสดชื่น อากาศดีรัดแบบนี้เฮียสอของเราก็ไม่ไหวก็เศร้าเย้าแย่สาวปาวลีแบบว่า แหม่แหม่เล่นหยอกกันแบบนี้ให้สังเกตหน้าสาวเป่าดีๆ ฉีกยิ้มแก้มปิแล้วปริอีกกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ ยังยังยังไม่หมดเท่านี้ เล่นสาวเป่าไปแล้วเฮียสอก็หันมาเล่นมุกกับดอกอ้อก้านตอง แบบขยี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนี้ เรียกว่างานนี้ชื่นมื่นกันทั่วหน้าทีเดียวเลยล่ะค่ะ